ไอ้เหี้ยแล้วเอาอันนี้มาอยู่ตรงนี้ทำไมโอ้ยจะดูใกล้เกินนึกจะมาก็มา
ไม่รู้ก็โทรคุยกันแล้วชอบรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบสองสิบสาม
เสียตัวเมื่อไหร่
โอ้ยุคนั้นเลยยุคนั้นเลย
มีผ่านผู้หญิงมาแล้วกี่คน
ร้อยยี่อะไร เฮ้ย
ตอนนี้
แล้วพี่อะ
มาถึงคันนี้มั่ง
พังหมดแล้วของบ้านกูไอ้พี่แท็ก
อ่ะเปิดเบาะสิ
เปิดบอก อันนี้ขันก่อนสิ ใช้ชีวิตช่วงโควิดยังไม่เหนื่อยก็ใช้ชีวิตกับพี่วันนี้เลยเนี่ย
รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวรายการนี้ทำไมฮะ
รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ
รายการทำไมฮะรายการชื่ออะไรล่ะ
รายการนี้เหมาะสำหรับ
รายการเนี้ยสำเร็จอะไรฮะ
อ่ะโอเค อย่าลืมกด subscribe และกดกิ่งสมกิงกุ่งกิ่งสมกิงกุ่งไก่ให้เราด้วยครับ ไปดูกันได้เลย แท็กมาแล้วจ้า สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการแท็กมาแล้วจ้าก่อนที่จะชมคลิปนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับกด subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจอกับบุคคลคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาอยู่ในกลุ่ม Ohana จะเป็นใครอย่าลืมติดตามฮะกับแท็กมาแล้วจ้า เอาเอาเอาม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 าไอตัวโดนสัมภาษณ์อยู่ไหนมา
อยู่บ้านอีกหลังนึงอะพี่
ยังไม่มา
ยังไม่มาครับ
อือต้องรอแล้วคิวทองเหลือเกินตรงนี้ ดูขนาดแทค ภรัณยูต้องมารอคุณมีนสุดยอดจริงๆ เอามาแล้วเหรอ
พี่บอกว่า
รถซิปก่อนไอ้สัตว์
ลิฟต์ยังไม่ได้รูดเลยดูสิ
รถซิปก่อนรถซิปก่อนคุณ
เอ๊ะมีกล้องซุ่มอยู่ตรงนู้นด้วย
นะธรรมดาเยอะแยะ
ดูไปสองเทปแล้วน่าระแวงนะ
เออ
ของมีค่าในบ้านออกหมดแล้วนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
บ้านอีกบ้านอยู่ตรงนี้
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปบ้านนู้น
แบบอยู่บ้านนี้ดีแล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบ้านพัง
เอ้ยเอามานั่งคุยกันก่อนจะไปไหนเรามานั่งดิเออ
โอ้ย
อ่ะสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมีนคุณมีน ohana
ต้องรีบนะครับ สายแล้ว นึกจะมาก็มา
ไม่รู้ก็โทรคุยกันแล้วถามหน่อยคุณมีนชอบรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับ สิบสองสิบสาม
เสียตัวเมื่อไหร่
โอ้ยุคนั้นเลยยุคนั้นเลยเย็บครั้งแรกเด็กพาณิชย์ด้วย
ไม่เกี่ยวอะไรกับรถมอเตอร์ไซค์เลย
ที่ซื้อเองไม่มีรถใหม่เลยมีแต่รถเก่า
ครับอืม อืม
คันแรกก็จะเป็น Honda Charlie พี่รู้จักไหม
อ่ะรู้จักคันเล็ก
รถป๊อปอ่ะ ใช่ก็มาแต่ง ขี่เล่น
เอ้ลุงใครมาทุบปกปักปกปักปกปัก
เขาทำกับ
เอาเขาทำสุกกำแพงประตูให้ทำประตูให้
ประตู ซื้อบ้านกำลังจะบิ้วเดี๋ยวบ้านจะทาสีดำหมดทั้งหลัง
เป็นเป็นบ้านดำ
บ้านดำครับ
เป็นที่ถ่ายถ่ายทำงานของคุณ
ใช่เป็นบ้านผมอยู่ด้วยแล้วก็ถ่ายทำด้วยทีนี้เอาเราต่อเราต่อ
อ่ะแล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อ
พออยู่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยทิ้งเรื่องมอไซค์ไปเลยเพราะว่าเกเรเรียนไม่จบก็ต้องทำงาน
เออ อืม
เป็นพนักงานห้างบ้างเป็นเด็กเสิร์ฟร้านเหล้าบ้างแล้วก็
อืม
เรียนต่อ
ครับ
เรียนต่อจนจบมหาลัยพอจบมหาลัยก็ทำ
อือฮึ
Ohana
เออ
ก็ซื้อฮาเล่เลย
มีผ่านผู้หญิงมาแล้วกี่คน
ร้อยยี่สิบอะไร เฮ้ย คุยเรื่องมอไซค์วนไปเรื่องผู้หญิงอีกแล้วเราอะจิตใจเราอะหมกมุ่นอย่างนี้เหี้ย
ไม่ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวกันดินี่ ตอน ตอนตอนนี้มีตัวเป็นมีตัวเป็นตน
มีครับมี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 
นี่เป็นคนรักครอบครัวแล้ว
ครับ ไอ้คุยเรื่องรถคุยเรื่องรถอยากคุยเรื่องรถคุยเรื่องรถ
เอาคุณรถแล้วแล้วตอนเรา รถคันแรกตอนอยู่เท่าไหร่
สิบสองถามไปแล้ว คือเรามีรถเล็กแล้วใช่ไหมเราก็
อืม
up ขึ้นมาเรื่อยๆ up ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็
อืม
ไม่ไปจบที่ ซี หกห้า ถังแยกแฮนด์ตรง
อืม
แล้วก็ข้ามขั้นมาเป็นฮาเล่เลย
ชอบใหญ่ๆไหม
รถใช่ไหมหมายถึงรถ
รถรถชอบใหญ่ๆไหม
รถทำทางอย่างนี้
ไม่ก็รถไงรถแบบยิ่งใหญ่มาก
อ่าชอบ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 ฮาเล่เดี๋ยวมาให้ดู
เดี๋ยวมาให้ดู
อ่า
คุณตั้งกลุ่ม Ohana ด้วย
เขาดูเขาโดดอะไรมาดูอยู่ไม่ค่อยสุขนะ โอฮาน่า
กลุ่ม
เอ็ม ซี
ohana เอ็ม ซี
มีตำแหน่งครบผมใช้กฎสากลเลยผมเป็นประธาน
คุณเป็นประธานเหรอ
ผมเป็นประธานกลุ่ม <laughs>
จะยุบแก๊งเมื่อไหร่
ยังไม่ยุบเพิ่งตั้ง
เวลาไปต่างจังหวัดนี้ได้ไหม
ได้เที่ยวได้พักผ่อนอะไรเงี้ยได้
ได้ที่ ชอบกางเต็นท์
อ่าได้ได้ครับพี่
อือฮึ
แต่ได้ข่าวเราได้ทุกวัน <laughs> นี่พี่แท็กนี่เขามีเมียเป็นพันนะบางทีก็สองพันบางทีก็สามพันบ้าง
นี่คุณถ่ายรายการอะไรเนี่ยคุณคุณมีรายการสองรายการ
ก็ก็มี Ohana คลิปเป็นเป็นเอ่องานหลัก
ครับ
แล้วก็มีช่องส่วนตัวก็เป็นบ้านดำโปรดักชั่นครับ
อืมก็กำลังมาอุ้ยอย่างนี้ผมก็สามารถจ้างคุณทำอะไรก็ได้
ได้ถ้าจ่ายตังค์จ้างทำอะไรก็ได้
ทำอะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลย
โอ้สาธุ
เฮียทำไมมันดูน่าระแวงวะ
ถามเรื่องสเปคบ้างชอบผู้หญิงสเปคแบบไหน
ผมชอบผู้หญิงหุ่นดีไม่มีหมอย
เฮ้ย คืออันนี้ไม่ได้หยับ
แต่อย่าไปดราม่าอย่าไปดราม่าก็คือเป็นความชอบเฉย
ก็คือความชอบก็คือทำไมถึงชอบเกี้ยง
เวลาเลียไม่สั่ง
ๆแต่ผมโกนนะ
จริงเหรอ
ผมโกนจริง
โอ้ผมโกนแล้วผมทนดูตอนหดไม่ได้เหมือนเหมือนจูเด็ก
ผมอยากไปบ้านคุณเหลือเกินอ่ะดิ
สามร้อย ไม่ไม่ควรไปหรอกพี่
ไม่ควรไป
ดูจากเทปที่พี่ถ่ายมาไม่ต้องไปเดี๋ยวของบ้านกูพังพี่
ไม่พังเป็นคนเรียบร้อย
เฮ้ยแล้วแววตาแววตาน่ากลัวเอาตรงพูดตรงจากใจนะระแวงเดี๋ยวผมไปเอารถมาให้ดูก็ได้
อะไร อืม อ่าโอเคโอเคให้ผมไปด้วยไหม
ไม่ต้อง
ไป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 คุณมินไปไปท่านประธานท่านประธานไปไหนก็ไปไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฮาเล่มาก่อน
ได้ได้งั้นเดี๋ยวขอไปดูข้อในบ้านหน่อย
เฮ้ย
ดูนิดเดียว นี่นี่ดูบ้านใหม่เขาโอ้โหกระทงกระทะหม้อไหคือเขาเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามาทุกคนเราก็ต้องเข้าใจที่ไม่อยากเป็นพี่ตูนเหรอนี่ อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกนี้เยอะเลยนะเนี่ยห้องน้ำฉี่ได้ไหม โอเคได้เออได้ดิได้ดิ ให้รู้ว่ามาเยือน Ohana แล้ว หนักแล้วหนักแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการล่าท้าผี วันนี้นะฮะเราจะมาล่าท้าผีบ้านคุณมีน Ohana โหซึ่งตัวนี้อยากจะบอกว่าขึ้นมานี่ขนลุกมากขนลุกเพราะสเปรย์อะไรวะเนี่ย อุ้ยท่านผู้ชม ผมผมเหมือนได้ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างแบบเข้ามาในห้องนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเข้ามานี่ขนลุกมาก โอ้โหห้องนี้เหมือนมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างท่านผู้ชมฮะนี่คือประตูตกน้ำมัน ต่อไปอันนี้คือห้องเก็บรถ ฮัลโหล ไอ้หนู
จะอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้รถราคาแพงสวยมากนั่นแน่มีการทำเครื่องเบาด้วย
อีโวครับเครื่องอีโว
สวยมาก สาธุสาธุ
อย่าไปทำอะไรมันพังนะ
ไม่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 ทำไม่ทำไม่ทำแล้วก็เออ นี่ไงเรียบร้อยขออนุญาตนะครับรถแต่ละรถมีแม่ย่านางอยู่เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นหืม
ใช่ฮะ เฮ้ย ไอ
เฮ้ยไม่มีไม่มีอะไรไม่มี
ไอไอพี่แท็ก
ยัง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 
ครับ
รถคันนี้รุ่นอะไรครับ
Heritage Softail หนึ่งเก้าเก้าสามครับ
หนึ่งเก้าเก้าสามทำไมคุณชอบปีลึก
ผมชอบเครื่องชอบเครื่อง
อืม
อี โว มันมีเสน่ห์เสียงมัน
ครับ
รูปลักษณ์มันจัดเลยตรงสเปคพอดีเครื่อง
คันนี้เท่าไหร่
รวมของแต่งรวมอะไรเบ็ดเสร็จก็ล้านหนึ่งพอดี
ครับ ล้านหนึ่งเป๊ะๆ
ครับ
คุณแต่งอะไรมาบ้าง
อ่ะอย่างแรกก็ต้องแฮนด์แฮนด์ของร้านโฮมไทย
อือฮึ
ครับ แล้วก็โอ้ยฝุ่นเยอะจังวะ
หุยกระจกกระจกนี้ดีนะ
กระจกใช่กระจกใสมากเขาเป็นกระจกฮาร์เลย์อะไรวะพี่
แอนแอน
ปอกแฮนด์ปอกแฮนด์เอวอน
แอน ครับ
floorboard ก็เปลี่ยนเป็นของ Deluxe เพราะว่าผมชอบรูปทรงให้มันเรียวๆอ่ะ
ครับ อือฮึ
คาบูมิคุนิ
อืม
ชุดไฟเปลี่ยนเป็นไดนาเทค
ครับ
คอยไดนาเทค
อือฮึ
หัวเกียร์กล่องเกียร์เป็นเอวอนหมดเลยพักเท้าหลังเป็นเอวอนหมดเลยครับ
อืมอันนี้คุณสั่งมาเองหรือว่าให้ใครวาดหรืออะไรหรือยัง
ก็เป็นเอาเฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะไรอะอะไรอะ
อะไรวะอะไรเป็นอะไรวะ
อะไรอะ อะไรอะ
จริงๆอ่ะไอตัว Softail มันไม่ใช่กระเป๋าแบบนี้พี่ผมสั่งกระเป๋าเพิ่ม
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเอาไว้เดินทาง
ครับ
ท่อแซมสันอะไรเงี้ยล้อ spoke ตีวิง
อืม
spoke อะไรเงี้ยครับ
แน่นอนว่าหลายๆคนถามว่าเฮ้ยเวลาขับแฮนด์โหนน่ะมันขับลำบากไหม
คือคนจะถามว่าเมื่อยไหมมากกว่า
อืมอืม
มือชา
อืม
คือเลือดมันไหลลงแล้วก็ก็แค่ปล่อยมือสะบัดแต่อย่าไปปล่อยที่ความเร็วสูงนะเดี๋ยวคว่ำเอา
ครับ อ่าอ่าอ่า อือฮึ
ก็ปล่อยที่ข้างบ้างสะบัดบ้างก็ขี่ปกติผมขี่ขึ้นเชียงใหม่มาแล้ว
ล้างรถยัง
ล้างเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยแต่ว่า ไม่ค่อยชอบคันเนี้ยว่าจะทุบอยู่เนี่ย
โอ้ยบ้าบออย่าไปทุบเลย
ไปไหนแล้วกล้องอยู่นี่ไอ้เหี้ยแล้วเอาอันนี้มาอยู่ตรงนี้ทำไม
เฮ้ยยังไงก็ได้ยังไงก็ได้สบายอะไรอ่ะ
เอ้ย ไอพี่แท็กไอ้เหี้ยเอาไปเก็บให้เขานู่นเขาทำงานอยู่
ที่จริงอ่ะผมอยากจะไปออฟฟิศ Ohana เว้ย
ต้องมีต้องมีโอกาสได้ไปจะเตรียมการต้อนรับพี่อย่างดิบดี
ตัดเล็บไหม
ไม่โอ้ยวนไปเรื่อยโอ้ย
มาถึงคันนี้มั่ง
พังหมดแล้วของบ้านกูไอ้พี่แท็ก
อันนี้สไตล์ชิคาโน่
ไม่ใช่ที่กันโน่อันนี้ custom ไม่เฉยอ่า
นี่ เฟี้ยว
คัดอยู่นี่คัดอยู่นี่คัดอยู่นี่
คันนี้ยังไงคุณ
แล้วอยากทำขี่เล่นๆแบบว่าทรงแบบว่ากวนตีนกวนตีนเฉยๆอ่ะ
อ่าสตาร์ทได้ไหม
สตาร์ทได้
อ่าลองดูคุณ เด็กแก เฟี้ยว เฮ้ยมันเฟี้ยวนะมันเฟี้ยวนะ
เลี้ยวฝั่งนี้สุดไม่ได้นะใส่คันเร่งตึงเดี๋ยวมันเร่ง
ระหว่างสองคันนี้รักคันไหนที่สุด
รักทั้งคู่ อ่าบ้า
เฮ้ยคันนี้ดีกว่านี่
โอ้ยเจ๋ยยังไม่ได้พูดเลย
คันนี้ดีกว่า
ก็ทำอะไรเบาๆบ้างก็ได้พี่แท็ก
สตาร์ทอ่ะ
สตาร์ทก็เปิดกุญแจก่อนสิ
เปิดแล้วนี่ไง
ก็กำเบรกด้วยที่สตาร์ทกำข้างนู้น
เนี่ย มาพูดถึงคันนี้มั่งดีกว่า
แน่ใจกับพี่จริง
คันนี้ท่อแต่ง
ใช่แต่งลายสนิมมาทั้งใบ
สวยมากคันนี้มาจาก Son of Anarchy
สะท้อน
คือส่งมาเลย สวัสดีนะครับ รู้จักเหรอ
ไม่รู้
อ้าวก็นึกว่าอยู่
พี่ผมต้องถามพี่ว่ารู้จักเหรอ
ก็ ก็นึกว่าอยู่แก๊งเดียวกันเห็นแต่งรถ
ก็ไม่จำเป็นหรอกใครขับผ่านก็ไม่ต้องรู้จักก็ได้
ใครเคยซ้อนแล้วมั่งเอาเฉพาะผู้หญิงคันนี้
ใครจะไปจำได้ไอ้นี่รถรถรถพี่รถรุ่นอะไรนะ
เอาผ่าน
ผู้หญิงนั่งกี่คน
เยอะ
ที่ไม่ใช่เมียนะ
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
เยอะ
เชื่อเชื่อแบบบริสุทธิ์ใจ
เคยในรถด้วย
จริงเหรอ
จริงๆเคยในรถด้วยแล้วฟิล์มดำมืด
ไอดอล
ไอดอลแล้วให้แล้วให้คนออกไปดูต้นทาง
ดีดีเดี๋ยวผมจะลองในรถนี้บ้าง
ลองดูอ่ะเปิดเบาะสิ
เปิดบอก อันนี้ขันก่อนสิ
ไอ้เหี้ยพังไปหมดแล้ว
บอกแบบเปิดออกเลยไง
ผมจะถามว่า
เพื่อง่ายต่อการ service
รุ่นวินเทจ
ผิดด้าน
มือไม้พัง
โอ้ยทำอะไรเบาๆเป็นไหมพี่แท้
ขอดูแม็กมั่งดูแม็ก
อ่าอ่าเออเอา
อันนี้แม็กอะไร
แม็กธรรมดาแม็กเดิมมันนั่นแหละ
จานอะจานแมมโบ้ไหม
แม็กเดิมๆปีโน่ทำไมถามคันนี้เยอะจังวะไม่ถามคันนี้วะ
โอเคโอเคโอเค เออน้ำน้ำน้ำเออพักพักพักกินลงกินน้ำพักกินน้ำ
เออเออ เฮ้ยทำอะไรช้าๆบ้างก็ได้
รักรักไม่ตื่นเต้นใครวันนี้ได้เจอโอนะ
กระโถนไหม
คือไอดอลเลยนะ Ohana เนี่ย
เล่นที่อะไรก็ไม่เล่นกับกูเลย
เกี่ยวกับการทำคลิปกับข้าวการแกล้งคนการยิงนู่นยิงนี่สุดยอดผมชอบมาก
เสียดายพี่มาเร็วเกินไปเตรียมอะไรยิงพี่ไม่ทัน
ไม่เข้าข้างขวาสักองค์นาลา
สักทรงองค์นารายณ์เยเริ่มก็ผิดแล้ว
พร้อมแล้วต่อ ทำไมต้องมียางขาว
มันเป็นอย่างเงี้ยมันขัดให้ขาวไม่ได้พี่ขัดยังไงก็ไม่ขาวคุยด้วยกันก็มองหน้าสิ
อืม ไม่ถามว่าคนนั้นคือใคร
พี่เขามาทำประตู
ทำไมถึงต้องยางขาว
ผมชอบ
ชอบแล้วทำไมไม่ขัดให้มันขาว
ขาวเกินแล้วมันไม่เท่ผมติดไฟมาด้วยนะแต่ไม่รู้เปิดตอนนี้จะเห็นเปล่า โอ้ยนั่นก็ดูใกล้เกิน
เห็นทุก
พี่แท็กขี่ฮาร์เลย์รุ่นอะไรนะ
เมื่อก่อนตอนแรกเลยนะแฟตบอย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ตอบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปผมค่อยไปถามในรายการผมอันนี้รายการพี่เดี๋ยว พี่สัมภาษณ์ผมก่อน เอาพ่อมาครับพ่อ
พ่อพ่อพ่อสวัสดีครับพ่ออันอันอันนี้รถรุ่นอะไรพ่อ พี่มีนเจ้าชูไหมพ่อ
มันก็น้อยกว่าพ่อหน่อย
อุ้ยแปลว่าพ่อเท่มากเลยพ่อโอ้ยเอารถพ่อจอดข้างในรถพ่อร้อน
ดูเขาสนุกนะ
ตายังไงวะ
มึงเอากุญแจไปทำไมไอ้พี่แท็ก ไอ้เหี้ย
ไหนรายการพี่อยู่ไหน
ยังเดี๋ยวรายการผมรอของพี่ถ่ายเสร็จก่อนพี่
เอ้ยผมถามได้เลยรายการพี่นี่ห้าสี่สามสองนี่เลยตรงนี้ไง
ยังเขายังไม่ได้เตรียมกล้องใหญ่ลงมาเลย
เอาเตรียมไปเตรียมสิมารายการคุณถามได้เลยผมนายตอบเลย
รอกล้องก่อนสิ
พี่พูดไปเตรียมเลย
เออ
มาเลย
ถ่ายแม่งซ้อนกันสองกล้องเลยเหรอมา
เอาถ่ายตอนแล้วก็เอาเอาให้จบวันเนี้ย
ตัดตัดออกมาให้มันเหมือนเหมือนกันนี่แหละ
เออมาเลย
แล้วเดี๋ยวก่อนพี่กลับพี่แบ่งฟุตให้ผมด้วยนะ
เออเขาสามารถแชร์แชร์คนดูเข้าใน YouTube ได้ปะคือผมมาจะเอาคนของพี่เนี่ยมาไว้ตรงผมเลย
ก็ได้คนแต่คนของผมก็ยังอยู่แล้วเขาไปติดตามพี่ด้วย
ไม่ไม่ไม่คนของพี่คนของพี่มาเป็น
ย้ายไปหมดเลยเหรอ
เออ พี่มีน
ผมมันเหนื่อยกับพี่จริงๆใช้ชีวิตช่วงโควิดยังไม่เหนื่อยก็ใช้ชีวิตกับพี่วันนี้เลยเนี่ย
ดี
อ๋อตกใจหมดไอ้เหี้ย ไข่ลงรถไปแล้ว เชื่อไหมพี่แท็กแม่งอย่างนี้จริงนะเว้ย
ดีอย่างนี้เลย
เหี้ยอย่างนี้เลย
พูดอะไรกับ
อันนี้ด้วยเดี๋ยวถามมันอะไรอย่างหนึ่งวันไหนอ่ะขอไปหาพี่ที่บ้านบ้างได้ไหม
อะไร หืม
ตั้งแต่เมื่อกี้ผ่านมาประมาณสิบห้าทีอยู่ดีก็เกิดความฝันขึ้นมา
ว่า
อยากไปบ้านพี่
ผมยินดีต้อนรับ
อยากไปเที่ยวบ้านพี่
โอเคพี่มิน
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มินมากที่ให้โอกาสผมมาถ่ายรายการนะฮะในบ้านสีดำนะครับผมแล้วก็
ครับ ครับ กูนั่งรับพรอะไรอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย
แล้วก็ Ohana นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากจริงๆฮะครับผมไม่อยากรู้เรื่องอะไรละไปกลับบ้านเลยไปเลยไปเลยไปเลยแค่นี้พอแล้วมามากล้องมาเลยกล้องมาเลยกล้องมาเลย
เอาเฮ้ย
ไปแก๊ป
พี่แล้วรายการผมล่ะ
เออไปกลับเลยกลับก่อนกลับก่อนกลับ
ไอไอพี่แท็ก
กลับก่อนเลยกลับก่อนเลยไปเปิดรถ
มึงจะมามึงก็มามึงจะไปมึงก็ไป
ไปเปิดรถไปมินขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณ Ohana เว้ยได้เทปแล้วสบายใจแล้วกลับรถกลับบ้าน
Tack มาแล้วจ่ะ